สวัสดีฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลิน Channel ช่วงกระรอกชวนเที่ยว คราวที่แล้วนะฮะเราพาไปทะเลมาใช่ไหมรอบเนี้ยเราจะพาไปลงน้ำที่สระว่ายน้ำเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเนาะ สำหรับสระน้ำที่แรกนะฮะก็จะมาพบกับ SCHOOL POOL AT SUNSET นะฮะเป็นสระว่ายน้ำโรงเรียนท่ามกลางอาทิตย์อัสดงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า สำหรับ world นี้นะฮะก็จะมีบรรยากาศที่ผ่อนคลาย world เนี้ยมีของเล่นเยอะนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ชุดว่ายน้ำโรงเรียนรุ่นเก่านะฮะ แล้วก็มีโฟมลอยตัวที่สำหรับช่วยในการว่ายน้ำนะฮะ สามารถหยิบเล่นได้ world นี้มีให้หยิบเล่นเยอะมากสระว่ายน้ำนะฮะค่อนข้างเหมือนจริงนะฮะ เราสามารถลงไปดำน้ำก็ได้ หรือจะเดินบนผิวน้ำก็ได้ แม้แต่เก้าอี้ก็ขว้างเล่นได้ ถ้าใครอยากจะมาเดี๋ยวลินจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะสำหรับตอนเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำที่อื่นกันดีกว่า world นี้มีชื่อว่า Just a Pool นะฮะ ก็เป็น world สระว่ายน้ำอีก world หนึ่งที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะ ตัวสระว่ายน้ำนะฮะเรียบง่ายก็จริงนะฮะแต่ลินชอบมากเลยเพราะว่าบรรยากาศท้องฟ้านะฮะคือเป็นท้องฟ้าเปิดนะ texture น้ำนะฮะแล้วก็ตัวกำแพงค่อนข้างทำมาสวยทีเดียวสระว่ายน้ำต่อมานะมีชื่อว่า RESORT POOL นะฮะตัวสระเนี่ยออกแบบมาให้เหมือนกับสระว่ายน้ำในรีสอร์ทนะมีศาลานะฮะโซนกินข้าวรีสอร์ทตั้งอยู่รอบๆ ซึ่งวิวทิวทัศน์ของสระว่ายน้ำเนี่ยก็เหมาะกับการมาวิ่งเล่นนะฮะกับเพื่อนๆ สามารถชวนเพื่อนมาวิ่งเล่นได้ มีลูกบอลมีห่วงยางด้วยมีเตียงให้นอนเล่น แล้วก็มีลานกว้างเหมือนมินิเกมให้ วิ่งเล่นและจับกันหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งของ world นี้นะคือลินชอบมากพระจันทร์สวยมากดวงเบ้อเริ่มเลย เย้วู้ ดุย world นี้มีชื่อว่า Galaxy Moon Pool นะฮะ เป็นสระว่ายน้ำสไตล์ธรรมชาติธรรมชาตินะฮะ ก็มีต้นไม้อยู่กลางสระภูเขาล้อมรอบแล้วก็มีสระสวยๆใหญ่ๆ world นี้เป็น world แนวแฟนตาซี มีทางเข้าเป็นจุดวาร์ปมีต้นหญ้าธรรมชาติ มีช่องเขาเปิดโล่งนะฮะ สวยดี ที่สำคัญคือมีน้ำตกด้วยสระว่ายน้ำใน world นี้ค่อนข้างลึกนะฮะ ก็เล่นแล้วระวังจมด้วย บรรยากาศใน world นี้นะฮะค่อนข้างสบายนะฮะผ่อนคลายนะสามารถมานอนเล่นได้นะ แต่อย่านอนในน้ำนะ เราเอาไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะฮะสำหรับ world นี้นะฮะหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตานะฮะเราจะไม่แนะนำอะไรมาก จบไปแล้วสำหรับ 5สระว่ายน้ำเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยลินมีโปรแกรมแล้วว่าจะไปไหน คือวันที่ 10 เนี่ยฮะ มีอีเวนท์ที่ชื่อว่า Comic Weekend เป็นตลาดขายหนังสือ จะรวมหนังสือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมังงะ โดจินหรือจะเป็นนิยาย อีเวนต์จะจัดประมาณวันที่ 10 ถึงวันที่ 12 นะลินถ้าลินไม่ผิดนะ ลินไม่ค่อยแน่ใจ แต่จำได้ว่าเริ่มวันที่ 10 เดี๋ยวลินจะพาไปที่งาน Comic Weekend สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะบ๊ายบาย